ช้าก่อนครับวัยรุ่นผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code แปด อี แปด แปด เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดียเดอีกแล้วนะจ้า จัดไปกูบอกกัน มาดิ ต้นเกมมันก็เล่นได้เลยนะไม่เคยหวั่นอยู่แล้วนะครับ เล่นอีรินมันเป็นอ่า rune เขาเรียกอะไรนะ เวทแวมไพร์นะครับเออมันก็เลยแบบ trade ได้ในช่วงต้นเกมนะแต่ก็พยายามอย่าโดน skill เขานะครับโอ้ย ที่กูโดนทุกเม็ดแล้ว <laughs> ชัวร์สวยละสวยละโอ้โห <laughs> กูเขินเลย ไม่น่าเลยนะครับทุกคนผมแตกเลยว่ะ <laughs> ห้าวไปนิดนึงนะครับผมจัดไปครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับอีลินนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ late game มากๆนะครับ late game เลยนะ คือผมมองว่าต้องได้ดาบแดงถึงจะเก่งนะครับสำหรับอีลินนะส่วนตัวผมเล่นนี่น่าจะเป็นเกมที่สองเฮ้ยเอาดิ เอาดิเออเอาดิหายไปหนึ่งนะ นี่น่าจะเป็นเกมที่สองที่ผมทำคลิปขึ้นมานะครับก็ เล่นไม่บ่อยนะอีลินส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เล่น carry เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าจะเล่น carry คือต้องเล่นหลังเที่ยงคืนเท่านั้นนะเออผมก็เลยแบบ อาจจะไม่ได้เล่นเนี่ยเพราะว่าต้องนอนหลับพักผ่อนนะครับผมเออ ก็จัดไปฟาร์มไปก่อนนะในช่วงต้นเกมนะครับตอนนี้เราก็เอาพลังแฝงโล่มานะเพราะว่ามีตัวล้วงเราค่อนข้างเยอะนะครับ พอดีได้หมดนะฟาร์มไปก่อนนะครับต้นเกมก็พยายามฟาร์ม creep แท็ก creep นะครับแท็ก creep ก็คือแท็กป่าตัวเล็กก็ได้นะเออ ก็สำหรับเอ้ย อืมโดยอีกละ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ เล่นอีรินไม่เก่งเนี่ยผมแนะนำให้เอาเป็นพลังแฝงอาเชมี่มานะรวยเร็วนะครับแต่ถ้าตาไหนมีตัวล้วงเยอะก็พลังแฝงโล่มาได้เหมือนกันนะครับเอามา save นะแล้วก็เปิด ulti ดูดเลือดสวนอะไรอย่างงี้นะโอ้ยเยอะเกินว่ะทุกคน ถอยเลยเพราะว่าอีรินน่ะมันเป็นตัวละครที่มี skill poke นะครับ poke damage เนี่ยผมแนะนำตลอดนะครับตัวละครที่มี skill poke damage อ่ะแนะนำให้เอาพลังแฝงอาเชมี่มานะมันจะรวยเร็วมากนะครับ เอออย่างเช่นพวกไวโอเลตยอนเอลสูเห็นไหมเขาจะเอาพลังแฝงรวยเร็วมาก็คือ stack เงินนั่นแหละนะครับ ก็มันจะดีกว่านะเออแต่ส่วนตัวถ้าตาไหนมีตัวล้วงเยอะๆแนะแนะนำเล่นอีลินก็เอาเป็นพลังแฝงโล่มานะครับเอามาดูดเลือดนะดูดเลือดสวนอะไรประมาณนี้นะ จัดไป ผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเซียนอีลินเท่าไหร่นะครับแต่ดูคนอื่นเล่นมาก็คือแบบประมาณนี้นะตัวมันจะเก่งก็ตอนมีดาบแดงเลยนะครับตอนนี้ damage มันก็โดน nerf ไปด้วยนะ damage มันก็ค่อนข้างจะเบาลงเยอะนะครับ โอเค ตอนนี้เจอไฮยาเตะด้วยชนกับไฮยาเตะก็ยากนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่มี skill ขัดจังหวะเขานะครับ ถ้าเราไม่มี item จริงก็สู้ยากอยู่นะ ป้อมผมน่าจะแตกว่ะทุกคน แกไปกันกลางนะ โอ้โหซวย ulti เคลียร์ creep ไปเลย มาดิ ได้หมดนะ เอาหรือเปล่านะ น้องๆหนูๆแบทแมนมาป่าวะเนี่ย เอ้ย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 อะไรขึ้นที่หัวพี่อะครับน้องๆใจเย็นแบทแมนเฮ้ยอ้าวแกผมโดนแบทแมนไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหฝั่งหนูเขาเล่นกันดีมากเลย ไอ mage กับ อ่าป่าเขา mage กับป่าเราไม่มาเติมผมเลยนะผมว่าผมน่าจะป้องปล่อยป้อมบนนะ โอเคต้องปล่อยละนะครับไม่งั้นผมตายฟรีนะ ถ้ากันไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนนะครับไม่คุ้มนะเฮ้ยเอาดิ เอาปะล่ะโอ้ โอ้โห ผมนี่เล่นอีลินโคตรกากเลยทุกคน <laughs> เฮ้ย รอผมมีของก่อนนะ step ผมเลยนะถ้าผมเล่นตัวไหนไม่เก่งเนี่ยผมจะเล่นให้มีของนะครับพยายามฟาร์มหาเงินให้มีของนะครับมี item ยังไงก็เก่งนะทุกตัวนะครับบอกเลย เออมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมอาจจะเล่นขัดใจนิดนึงเพราะว่าผมเล่นอีลินไม่เก่งเท่าไหร่นะ คือไม่รู้จังหวะว่าจะต้องกด ulti ตอนไหนนะครับ เออแต่หลักๆก็หนึ่งหนึ่งนะครับกด ulti จะชิลกว่านะ จัดไป เนี่ยผมก็ฟาร์มอย่างเดียวนะฟาร์มยับยับนะหาตังค์นะเฮ้ย ulti ulti flick ยัดแม่งเลยดีไหมเนี่ย มาเลยอ๋อไม่เอาเดี๋ยวนะไม่เสี่ยงนะ เขามี flick มี ulti หนีก็จบเหมือนกันนะครับไม่อยากเสียแข็งฟรีๆนะเอาไว้เสียในช่วงท้ายเกมดีกว่านะครับ โอเคเสียช็อตสวยๆน่าจะดีกว่านะเฮ้ยเฮ้ย ผมโดนแล้วทุกคน อันนี้คือป่าเราไม่ค่อยมาเติมเราเลยอะ <laughs> ป่ากับ mage คือไม่เดินมาหาผมเลยนะตอนเนี้ยผมโดนยับยับเลย โอเคครับ แท็กคลิปป่าให้หมดเลย ในเมื่อป่าไม่มาช่วยเราเราก็ต้องช่วยตัวเองนะครับผมเออ จัดไปฮะ อืม โอเคครับเพื่อนเคลียร์ creep ไปแล้วนะจังหวะนี้เราปิดได้อยู่นะเลนล่าง อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนแรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยตาย จิ้วจิ้วจิ้วนี่หายไป เฮ้ยโอ้โหโดนบึ้มหัวว่ะทุกคน ของแท้แท้วะ โอเคฮะ รอรอนะฟาร์มไปก่อนเลนบนไม่มีคนไปเคลียร์ด้วยนะครับ มาดิเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าอุ้ยอุ้ยผมตายได้แล้วเนี่ยมาดิ มาดิโอ้ เฮียไม่น่าเล่นเลยว่ะทุกคน โอ้โหนี่คือแบบผมไม่ค่อยได้เล่นอีลินนั่นแหละผมเลยไม่รู้ damage นะข้ออ้างปะอ้างเกินน้อง
แล้วกูจะช่วยยังไงล่ะวะไอ้แก๊ก <laughs> ช่วยไม่ได้นะครับต้องปล่อยแก๊กแตกไปโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้สอง item ละต่อไปเราขึ้นเฟนรูทูธนะครับผม เออก็มีคนถามผมนะว่า บอก แนะนำเซต item ของอ่าอีลินที่แรงที่สุดหน่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาเด้งตอนนี้ครับ ชอปปี เออก็ เซต item อีลินที่แรงที่สุดนะครับอันนี้ส่วนตัวผมที่ผมสังเกตมานะก็คือจะเป็นสาย full damage เลยนะครับไม่ต้องออกของเวทอะไรทั้งนั้นนะ คือสาย full damage นี่คือดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับอีลินนะเออ ตัวมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันได้แบบดาบแดงอะทุกคนและอีลินก็เป็นตัวละครที่เก่งเฉพาะตอนกด ulti นะครับเออหนึ่งหนึ่งอะถ้ากด ulti เนี่ยสู้ยากนะครับ แต่ว่าถ้าแบบ จังหวะ fight จริงๆผมก็ไม่รู้นะเพราะผมก็ไม่ได้เล่นอีลินบ่อยนะครับไม่รู้จริงๆนะจังหวะนี้นะ ulti ตึ๊ดๆๆโอ้โห จบ จบเจ้าอันนี้แตกไป มาดิเอาปะล่ะ เอาปะล่ะโอ้โหยังมี flick อีกนะมึง เอาได้ปะสวย เฮ้ยผมว่าฮายาแม่งลำโอ้โหกูว่าละ แต่ไม่เป็นไรนะผมก็ไม่อยากเสียแข็งด้วยนะครับเมื่อกี้ถ้ากดกดแข็งก็ได้อยู่นะแต่ว่าผมแบบไม่อยากกดเออปล่อยมัน โอเคใกล้ได้ละเฟลทูธของพี่นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะว่าถ้าเราได้ item แบบ full damage แล้วจริงๆเนี่ยคือแม่งเกมเปลี่ยนเลยนะครับในพุ่มในพุ่มเพื่อน โอ้แบทแมนไปนู่นละได้ปะ นะครับเราไม่สนใจแล้วสวย เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ โอ้แต่ทีมผมแม่งไม่ค่อยทำเกมกันเท่าไหร่นะครับ คือ mage มันไม่ค่อยมาเติมผมได้แหละนะเออแล้วฝั่งเราก็เอาฝั่งตรงข้ามยากด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอก่อนครับ จังหวะนี้ผมได้เล่นอยู่นะ แก๊กเอ้ยเดินไปไหนโอ้โหแก๊กก็อ้อมโลกเกินมึงจะไปปิดหลังทำไมอะเพื่อน ไม่มี damage ด้วยนะแทนที่จะมายืนกับผม โอเคมีตัวหรือเปล่าซานิดนะในพุ่ม ตามไปครับจังหวะนี้ พี่มาแล้วน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย มาดิ เอาไงอะเอาไงล่ะเออแต่ไปมันยังเก็บ ulti ไว้สับกูอีกนะไอเวนนี่ โอ้โหมันจะเอาผมให้สุดจริง กะไม่ให้เกิดกันเลยสินะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะเฟลูทูธมาก็คือแบบเกิดแน่นอนนะครับ ถ้าแบบว่าสามารถออก item ข้ามได้นี่ผมแนะนำเป็นคีย์ใหญ่แล้วก็เฟลูทูธก็ได้เลยนะครับในช่วงต้นเกมนะแล้วค่อยออกพวกสลิกสติงอะไรที่หลังก็ได้นะเออเราเน้น damage ก่อนดีกว่านะครับในเรื่องพวกคีย์เนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันติดอยู่แล้วนะ เออเล่นเน้น damage ไปก่อนมันก็อาจจะเล่นง่ายกว่านะครับ มาดิแบทแมนนะปิดได้อยู่นะเอาโดน slow ดิอย่างงี้โอ้โหผมก็โดนเหมือนกันว่ะ โอ้ฝั่งนู้นแม่งซ้อนกันดีจัดเลยดูดิ มันเดินมาเติมกันตลอดเวลานะครับ รอนะเราเราพยายามดักแอบอยู่นะครับ อย่าไปเปิดนะอาจจะจังหวะนี้เราเคลียร์เลยแล้วกันเคลียร์เร็วเรามีแข็งอยู่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เฟลิทูเรามาละมาบอกเลยว่าเกมเปลี่ยนนะครับจังหวะนี้ เกมอาจจะเปลี่ยนกันเล็กน้อยนะครับผมเอออีลินได้พูดไว้นะครับ มาต่อไปเราก็ขึ้นเป็น Morning Star นะครับ item แบบ basic อยู่แล้วนะ อันนี้คือแบบ full damage จริงๆนะครับก็คือแรงจัดเลยนะสายนี้นะ คือเล่นเล่นและแรงจริงนะผมว่าแบทแมนหายตัวมาหาผมละ แอบก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ ulti รอเลยดีไหมเนี่ย เปิด ulti รอดีกว่าวะ มามึงมาดิ มึงมาดิ <laughs> ไม่กล้าหรอกไอ้แบทตัวนี้ โอเคเออ ulti อีลินเราสามารถกด ulti แล้ววิ่งก็ได้นะครับเอาไว้แบบวิ่งไปเติมไฟอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันวิ่งไวขึ้นนะ โอ้โหเลนเลนผมแบบยับมากเลยนะครับ ผมไม่รู้จะต้องไปดันทางไหนดีนะครับ offlane เราเขาก็ไม่ได้ไปแยกดันนะ จังหวะนี้ รอก่อนนะทุกคน เคลียร์ wave ก่อน มา เฮ้ยโอ้โหทีมเล่นไม่รอเราเลย จังหวะนี้พี่มายิงฟรี มาดิโอ้ อะไรวะไฟกันเสร็จแล้วเหรอ <laughs> กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยเอ้ยมาดิสับกูทีเถอะวะ อยากฟิกอะ <laughs> เฮ้ยมันเล่นกันละแม่งเล่นกันละ มาดิแตกหนึ่ง มาดิ เอ้ายังไงหรอ ก็มาดิแตกสอง แตกสาม เวอร์นี่ครับ เวลาเรามีเฟนริวทูธก็ประมาณนี้นะ เห็นนะ คือแค่ขอแค่ขอได้เฟนริวทูธแค่นั้นนะครับเกมเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับอีลินนะ ก็อย่างที่บอก นะครับตัวมันแบบ ถ้าเราได้เฟนริวทูธก่อนชิ้นแรกๆเราจะเล่นง่ายนะครับถ้าให้แนะนำจริงก็ออกคีย์ใหญ่แล้วก็เฟนริวทูธเลยก็ได้นะครับเออพยายามเล่นแบบ safe safe เก็บตังค์ไปนะครับในช่วงต้นเกมนะ เออ แต่อันนี้คือแบบผมไม่ค่อยได้เล่นอีลินนะผมก็เลยจับทางไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับโอเคจังหวะนี้เราก็ตี object ให้เพื่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ object เลยเฮีย ต้องตีเองนะครับ carry ตัวตึง โอเคฮะ โอเคได้เป็นที่เรียบร้อยละ เวอร์ ไม่เอาแล้วกันซิลมันเกิดพอดีนะครับผมโอเค เฮ้ย แบทแมนขอได้ไหมโอเคแบทแมนตาย สวยงามอยู่นะ ใช่ปะ ค่อยๆเล่นนะครับ ตอนนี้คือค่อนข้างดีแล้วนะ กลัวซานิตัวเดียวนะครับ ซานิมันอึดนะ เราพยายามเก็บ ulti ไว้โซโล่พวกแบบแบทแมนนะครับ แบทแมนตัวบางๆอะไรเงี้ยนะ ใครจะเตะแบทแมนอะไรเงี้ย โอเค มาดิ ได้หมดนะ ดึงมาสวยๆทีวะแก๊ก ดึงมาหน่อยดิ ดึงมาหน่อยเพื่อน โอ้โห นี่ซานิสับละ มาดิ จิ๊ดๆๆๆโอ้โห ดูเห็นปะ โคตรถึกนะครับซานิ เราพยายามต้องเก็บ ulti ไว้ อ่า ฆ่าตัวบางๆนะครับ ตัวล้วงเราตัวบางๆอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าซานิมันแบบเสียเวลานะครับเราต้องไปรอตัวตัวล้วงอื่นนะครับ ถ้าซานิมันสับผมเนี่ยผมจะซวยเอานะครับ อะไรป่าไปไหนอีกแล้ว <laughs> ไอ้แก๊กนี่มันมีปัญหากับป่าจังเลยนะครับผม โอเค ต่อไปเราขึ้นแข็งดีกว่านะ เผื่อโดนซานิสับนะครับ ตายเกิดไม่ได้ช่วยอะไรนะครับจังหวะนี้ รอดัก อ่าแบทแมนตายนะอย่างเงี้ย แตกหนึ่ง มาดิ ไล่ได้ดิเพื่อน มาดิ อ๋อดิ โอ้ยโหไม่ได้ โอ้โห ไม่ตายสักตัวไอ้เหี้ย มาดิ โอ้โห มันไม่วัดผมด้วยนะ โอเค คือไม่ตายสักตัวเลยเซ็งว่ะ อืมเฮ้ย วิเลนโดดสวยอยู่นะ ผมอยากติ๊กใส่นั่นแหละ แต่ก็เสียวว่ะทุกคน ฝั่งตรงข้ามเขาเกิดอยู่นะ เขาตายไปแค่แบทแมนตัวเดียวนะครับ โอเค ดูเลือดไปก่อนละกัน จัดไปฮะ Dark Slayer ได้นะเพื่อน ไม่ต้องไปเสียเวลาไล่มันนะ โอเค เดี๋ยวเราตี buff ฟ้าก่อนละกัน มาดิ ตี ตี โอเค ได้ฟ้าเป็นที่เรียบร้อย มาดิ เอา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  เอาไงกันจะเอาไงกัน โอเค ถอยก่อนนะครับ แมวร้อง โอเคครับ ตีไปน้องๆ เดี๋ยวผมไปตีด้านบนดีกว่านะ เผื่อแบทแมนมามันฆ่าเราได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไปตีเลนข้างล่างนะ เรามายืนโซนข้างบนเอานะครับ โอเค แบทแมนอยู่บนนะ เราน่าจะได้ Dark ตัวนี้นะครับ สวย เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับน้องไฮยาเตะ ต้นเกมเอากูเยอะ ต้นเกมเอากูไปเยอะเหรอ มาดิ ยิงฟรี ยิงฟรีอยู่จังหวะนี้ ยิงฟรี มาดิ แตกไป แตกไปสองนะ มาดิครับ โอเค มี flicker ตลอดนะครับผม เฮ้ยเพื่อนกันบ้านที โอเคครับ เดี๋ยวผมไปดันเลนกลางนะ จังหวะนี้คือแบทแมนอยู่ด้วย เดี๋ยวผมไปดักก่อนดีกว่า เผื่อแบทแมนมันไล่ล่าผมอยู่นะ ผมรอตรงนี้แล้วกัน เผื่อตัวบางๆมานะครับ ผมว่ามันรอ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 ซอยจู้ผมอยู่อะดูจากทรงละ <laughs> เฮ้ย นี่ไง กูว่าละ มาดิ โอเค เอาเรื่อง พี่บอกแล้วไอ้น้อง นี่ไง แต่ลิแต่อีลินคือตัวละครมัน late game จริงๆนะครับ ผมผมถึงบอกว่าพลังแฝงเนี่ยแนะนำเป็นอาเชมี่นะครับ พลังแฝงรวยเร็วนะ แต่ส่วนใหญ่ top เซิร์ฟเขาจะเล่นพวกแบบ พลังแฝงโล่ พลังแฝงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่ามันได้เวทแวมไพร์ดูดเลือดนะครับ ได้โล่ที่มันสามารถป้องกันได้นะ แต่เวลาเราฟาร์มมันอาจจะช้านะครับ ยิ่งเกมไหนโดนกดดันเนี่ยก็จะช้าแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาพลังแฝงอาอาเชมี่มาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันแตกต่างกับพลังแฝงโล่ยังไงนะ เพราะว่าพลังแฝงโล่เวลาโดนกดดันเนี่ยมันจะเล่นยากแล้วมันจะเกิดยากนะครับมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ มาดิสวย ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับถ้าใช้พลังแฝงอาเชมี่ก็จะเกิดไวนะแต่ก็อาจจะไม่อึดเท่าไหร่นะครับเออแต่ก็แลกมากับเรื่องของ item damage อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะดีกว่านะจัดไป มาดูมาดู เอาดิแบทแมนแตกไปเอาว่าไงฮะเตะต้นเกมได้ข่าวว่าเก่งเหรอ ได้ข่าวว่าเก่งเหรอเราอะฮะสับของโชว์นี่ครับ โอเคครับผมก็ จบเกมมันที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการเล่นอีลินนะก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวผมเล่นไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่นะครับก็ติชมกันได้นะครับผมโอเคก็ขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวไอคลิปหน้าจะทำคลิปพลังแฝงอาเชมี่ให้ดูแล้วกันนะครับผม